หนาวเหลือเกินห้องเนี่ย ใครทับอยู่
พี่บอ
สวย อ่ะเริ่มถ่ายทอดสดแล้ววะ สุดจ้า
สุดใจประหลัดบอก อ่ะ ยังไง <laughs> โอ้โหผมเข้ามาบอกนะ คือตอนเนี้ย <laughs> หลายๆคนอ่ะเขาแบบ เป็นห่วงวอกันเยอะ อาบน้ำก่อนเดี๋ยวโต้วาที กล้านะอนาเธอร์บอยกล้ามากนะ ก็คือว่าด้วยความที่แบบบอกว่า พร้อมนางไลท์ใช่ไหมแล้วทีนี้เลยบอกว่าพี่วอป่วยพี่วอไม่ได้ป่วยนะทุกคนพี่วอยังอยู่นี่ ตีดีดไม่มีความป่วยเลยจ้าหายป่วยแล้วเด็กคนนี้ เขายังอยู่ดีฮะ ทำไมแว่นใช่ช่วงสายตาสั้นแล้วช่วงเนี้ย ตีดีดอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะ How you like that <laughs> พอ คิดถึงใช่คิดถึงมาก คิดถึงมากฮะพี่ออตเล็กใช่ พี่พร้อมแกงใช่เอาจริงป่ะทุกคนคือมีแต่คนทัก DM มาเยอะมากว่าพี่บอเข้าโรงพยาบาลเหรอพี่อ่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดูไลฟ์สดมาจากของพี่พร้อมอะไรเงี้ยซึ่งพี่วอไม่ได้เป็นอะไรนะครับพี่วอก็คือ ยังอยู่ดีไม่มีอะไรเลย พี่วอคือแข็งแรงขึ้นมากตอนนี้
พูดไปเรื่อยอย่าไปฟัง
อย่าไปฟังพี่พร้อมนะฮะพี่วอเขาบอกว่าขอ2 นิ้วนะฮะ ตีดีดอยู่ดีฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่วอได้พี่วอเป็นคนแข็งแรงครับแป๊บเดียว
แรงขึ้นฟันเริ่มขึ้นแล้วอีกนิดนึงก็จะเคี้ยวข้าวได้แล้ว
ใช่ไหม
ก็คือไม่ต้องกินแล้วนมผงอะไรแป๊บนึงเราจะกินนมกล่องได้แล้ว นะครับเดี๋ยว อ่ะหาเรื่องอย่างโดนอีก
<laughs> ฮะฮะ you like that
ดีเจบี
แม่นะ
ก็มาดิวะ
ดีเจบีเหรอ ฝันดีนะทุกคนอดดู ช่วงนี้คนเริ่มเปิดเทอมแล้วใช่ไหมตั้งใจเรียนกันนะครับสู้ๆตั้งใจเรียนกันนะฮะ
คันหัว
พ่ออย่าแกล้งเต้าไดโนคือแกงเก่งวะจริงไดโนคือแบบพักก่อน คุณพร้อมคือต้องพักแล้ว แล้วแบบวันนี้แกงฉันไม่ไหวแล้วคือไปคุยงานกับลูกค้าให้นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วแกงฉันแรงมาก Love from Argentina yeah พี่วาจีเกินร้อยแล้วใช่พี่ยินกลับจากทะเลแล้วค่ะ <laughs> DJB เขาบอก DJB อีกแล้วอย่าไลฟ์ตอนเรียนนะไม่ก็แบบ นานๆทีแหละ พี่เบนซ์วันนี้เห็นพี่เบนซ์เมาส์เหรอบอกว่าพี่หันเป็นคนแบบเฮฮาแต่พี่หันเขาชอบไลฟ์สดแหละอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือแบบนู่นนี่นะ อยากเจอแล้วอยากเจอทุกคนเหมือนกัน พี่พร้อมแก พี่อันเป็นดาราท่านหนึ่งไม่ละ ไม่จ้า เปิดเทอมอย่าไลฟ์ดึกมา อาจจะแบบไม่ค่อยแล้วจริงๆคือช่วงนี้ก็งานเยอะมากเกือบทุกวันเลยแหละน่าจะทุกวันเลยก็ว่าได้
คือแม็กมันไม่ต้อง
ไม่ว่าจะเป็นหยิ่นวอร์พร้อมเบนซ์
ทำไมอะ
ไม่รู้ทำไมเห็น
โฟก คนอื่นๆก็
ปัด มันปิดเลย
เอ้ยแต่เร็วๆนี้น่าจะแบบ
ปิดเครื่อง
มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
พับหน้าจอเลยอ่ะ
ใช่ใช่มี
ปิดสิก็ต้องปิด
งานร่วมกับ
เดี๋ยวมันเป็นระบบ
บริษัทของจูคอนส์นะฮะ
หรือมันใช้ระบบแบบ iPhone
ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับบอกเลยว่าสุดปังอลังการแน่นอน
โอ
<laughs> พี่อ่านคอกับพี่วอได้ไหมคะนี่ไงจะคอทำไมพี่วอก็อยู่นี่
้
เขาอยากให้พี่คอ
อ่ะจัดให้
ไม่ต้องอ่ะจริงเหรอ
ล้อเล่นครับ
<laughs> พี่วอทุกคนเดี๋ยวพี่วอบ้าจี้จริงนะล่าสุดอะ พ่อร้องเพลงพอไหมพี่อ่านเฮ้ยพอนะ
เพราะอะไรถึงร้องปะ
เนื้อเพลงอะเนื้อเพลง
จำไม่ได้วะ
ฉันอะไรนะ
อะไรวะฉันจะไม่ดีก็รู้ แต่ขอให้ไม่ไปได้ไหมจริงๆอะไม่คือ
ทำไม
อย่าไม่ต้องอวยผมเยอะหรอกอวยไปก็เขินไงเพราะ ในการที่จะร้องไปอ่ะมันเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาท่อนหนึ่งได้แล้ว
เอ้ยถือว่ากว่าจะอัดออกมาได้ดีแต่บอลมันเก่งนะ
ใช่คือผมร้องไปประมาณ100ฉบับอะแล้วมันจะเลือกมาหนึ่งอันที่ดีที่สุดไงแล้วหลังจากเลือกปุ๊บก็ไปแต่งเสียงอีกฉะนั้นอย่าอวยมากครับเดี๋ยวเขาให้ไปโชว์ในสักงานหนึ่งแล้วมันจะเขินดิไม่เอา
บอลมันฟังเสียงแบบ แบบไปออกอีเวนต์แล้วร้องอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องอวยดีแล้วให้มันรอดเป็นเพลงๆอะ
พี่วอลร้องได้ไหมเขาถาม
อะไร
เพลงรู้อะ
ฉันอยู่คนเดียว
เขาถามบอกว่าพี่วอตอนกำกับ MV นี้เป็นไงบ้าง
ฮะ
ยากไหมมันเป็นจริงๆมันเป็น long shot ไหนอธิบายให้เขาฟังหน่อย
ลองเทคไงก็คือถ่ายแล้วแบบมันไม่ต้องคัดไงเคยดูหนังเรื่อง19อะไรวะ
ลอง take ลองอธิบาย
1917
MV หน่อยคือจริงๆยังไง
1917ก็คือถ่ายไปเลยแล้วก็เล่นไปเลยในคัดเดียวอ่ะ
อืม
ให้มันจบเลย
อืม
ใช่
อืม
ก็ง่ายครับเพราะว่าตั้งกล้องไว้เฉย
จริงๆ ก็คือมันสื่ออารมณ์ยังไงลองเล่าให้เขาฟังหน่อย
ๆฮะ
อารมณ์ที่อยากให้หยิ่นทำ
ไม่มันเป็น ก็ถ้าเกิดเห็นเบื้องหลังมันก็จะเป็นแบบ
อืม
เฮ้ยกดโทรศัพท์ดีกว่าตอนนี้ทำอะไรให้มันครบแบบ3
อ่ะ
นาทีอะไรเงี้ย
เออ
2 นาทีกว่าก็
อ๋อก็คือเป็นการสื่ออารมณ์
เดินไป เออใช่ใช่
นั่งนอนเดินต่าง
ไม่อยากได้แค่ปวดอะไรอะ พาราซาร่าก็ได้
ๆน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ พี่ออร้องเพลงรู้ไหมให้ฟังหน่อย เพลงรู้อ๋อรู้ให้ฟัง
รู้ไหม รู้ไหม ได้ครับ
<laughs> รู้ไหม มันไม่ใช่รู้ไหมไง
รู้
แต่มันทำไม่ไล่
แต่มันทำไม่ได้
ทุกคนเดี๋ยวฝากอันนี้ด้วยนะ photobook เร็วๆนี้แล้วก็ box set ต่างๆนะครับ
ทำอย่างไร ทำอย่างไรฉันก็ทำ
อยากเห็นหน้าลูกชัดๆหรอนี่ไงชัดไหม ตีดีด พี่ว่าผมยาวแล้วใช่ รางวัลผู้กำกับดีเด่นต้องมาแล้วนะ เราพูดถึงเรื่องนี้หน่อย <laughs> ไม่พี่ก็ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะว่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้วแต่ทีนี้ คน DM มาเยอะมากว่าเอ้ยพี่พอเห็นพี่พร้อมไลฟ์สดแล้วแบบบอกว่าพี่วอเข้าโรงพยาบาล4 วันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่าคือพี่พร้อมไปเรื่อยมากแกงเก่งมาก <laughs> พี่พร้อมอาบน้ำครับ พี่พร้อมอาบน้ำฮะ พี่วอหายแล้วครับตอนนี้พี่วอหายดีแล้ว ใช่ พี่วอเขาบอกขอหวยหน่อยเลขอะไรอ่ะ
อย่าไปเล่นเลยครับ ไม่ต้องเล่นนะทุกคนหวย
เอาเร็วเลขอะไรเขาขอ
<laughs> เลขเหรอ เอาเป็น ผมบอกทริคให้ดีไหมว่าถ้าเกิดอยากถูกหวยอ่ะ
ลอง
คุณต้องซื้อไอ้นี่ ถูกชัวร์แน่นอน
อ่ะ
00 ถึง 99 อย่างน้อยอ่ะ2ตัวเลขท้ายอ่ะ
ยังไงต้องถูกมันต้องมีถูก
ไปซื้อนะครับ สัก99ใบ
อ่ะเขาขอหวย
100ใบอ่ะ
มันก็ไม่คุ้มเงินมาวะ
ขอหวย
00 ถึง99สมมติว่าได้ใบหนึ่งก็คือ2,000ป่ะแล้วก็ไปตกใบละ100ก็โอ้โห
ก็ไม่คุ้มอยู่นะ
อย่าไม่ถูกเฉยๆ
อ๋อแค่ถูกเฉยๆ
ใช่แต่ขาดทุนก็
แต่ขาดทุนไงก็แล้วแต่อ่ะ
ซื้อเป็นแสนได้เป็นร้อยนะครับทุกคนยินดีด้วย
บอกเลข
23ก็ได้ครับ32
เอาแล้วฮะสำหรับใครที่จะซื้อหวยนะ2332เตรียมเลยนะครับพร้อมฟาดไปเลย ฟาดกันเลยนะฮะ2332
ซื้อเลขตัวเดียวมันมีถูกเลขตัวเดียวป่ะ
ได้ตัวเดียวมั้ย
ถูกอะไรก่อนเลขตัวเดียวเนี่ย
เลขตัวเดียวนี่คุณ
ถูกอะไรก่อนเลข
นี่คุณขายของเล่นป่ะนะเลขตัวเดียว
ตัวละบาทเนี่ย
เอาแล้วนะ2332นะ ต้องแล้วนะ2332เจ้าพ่อมาเองใช่เจ้าพ่อมาเลย อุ๊ย23วันเกิดพี่บอหรือเปล่าถึงพูดอ่ะนั่น อ่ะ ยังไง เอาแล้ว2332อ่ะ ไปเรื่อยกันแล้วนะพี่เบนให้325
เฮ้ยก็คล้ายอยู่นะก็ออกมา 32ใช่ไหมล่ะเฮ้ยมีความใกล้เคียงอยู่นะ32
เอ้ยก็คล้ายกันอยู่นะ เออ ถ้า3ตัวถ้าเพิ่มเลขอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหสองตัวยังไม่ถูกเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย อีกตัวหนึ่งเหรอหนึ่งแล้วกันครับ
อ่ะ231
ที่จับไม่อะไรนะสิวขึ้นเนาะ
ก็คือไปเรื่อยอยู่นะ231ก็ไปหมดแล้ว โมเมนต์ โมเมนต์เก่ง <laughs> คืองงอยู่นะ ทุกคนเล่นหวยกันด้วยเหรอ แต่ดูจากการพิมพ์มาคือแบบเล่นกันเยอะอยู่นะ
เออ แต่อย่าไปเล่นเลย เปลืองเงิน
เออ คือทุกคนเล่นหวยกันเยอะมากเลยเหรอ
กระดาษขายฝัน
ฮะได้ยินพ่อสอนปะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเอาสนุกอะ
อืม
เวลาผมซื้อผมจะซื้อกับแบบ ไม่เคยซื้อเพราะอยากเล่นแต่ซื้อแต่แบบเวลาไปวัดแล้วบางทีเนาะคนเขาขายเขาจะเอาแบบไม่รู้อะลูก
อืม อยู่ๆก็หยิบยื่นมาเลย
ไม่จะเอาแบบลูกเลยที่ไหนที่เขาดูแบบ ไม่โอเคแล้วเขาดูต้องใช้เงินอะเออจะไปซื้อจากตรงนั้นมากกว่า
อืม อืมก็ดูเป็นแบบว่า
แต่ จะไม่ซื้อแบบอยู่ๆไปแบบเอาวะเลขนี้อะไรเงี้ยจะแบบ
อืมอืมอืม
เอออย่างน้อยเราก็แบบได้ให้เขาอะ ถ้าสมมติว่า
อุ้ย มีคนเขาพิมพ์มา231แล้ว1 ตุลาวันเกิดใคร อ่ะ เชื่อมโยงไปแล้ว <laughs> แกสขำ <laughs> เออ เอ้า ไปเรื่อยอยู่นะเอาจริงๆงงอยู่นะไปไปมา23วันเกิดบอมวันที่1วันเกิดหยิน อ่ะคอมเมนต์ดีนี้ดีมากเอาเงินไปซื้อ box set End of Love ถือว่าทำได้ดีฮะ
เดี๋ยวแจกหนึ่งเซตครับ ผมซื้อให้เองอะไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะเขาจะแจกเหรอถ้าถูก
เดี๋ยวผมซื้อให้เอง ส่งชื่อมาทางพี่อ่านได้นะฮะ
เออเอาละขอให้ถูกหวยกันนะ ขอตามลูกๆกลับบ้านนะ โมเมนต์นะโมเมนต์เก่ง ของแบบนี้ไม่ออกจากใจแน่ใช่ไปเรื่อย <laughs> ไปเรื่อยไปหมดแล้วอะเอาจริง1 กรกฎาคมวันเกิดของพี่วอโอ้ย อ่ะอวยพรเลยเอาอวยพรหน่อย
หืม
Happy birthday to you
ครับ อ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีที่เล่นดีๆ อีกหนึ่งโปรเจกต์ เดือนหน้า น่าจะมีให้เห็นกัน กับ คำว่า
Sup your hair.
I wanna so far away ปาก
เอาแล้ว จริงๆต้องบอกว่า Stop Your Head I Wanna So Far Away เนี่ยถือว่าเป็น คือเป็น อยาก spoil อ่ะ บอกแค่ว่าเป็นการรวมตัวของสามหนุ่มละกัน หยิ่นวอร์พร้อม เธอต้องรอดูนะ ว่าคืออะไร เดือนหน้าน่าจะได้เห็น spoil End of Love EP ทิปหน่อยค่ะ เนี่ย แก ไปเรื่อยเลยกันไปหมดแล้วคือ ใครจะแบบ <laughs> เอาจริงใช้ข่าว spoil ทิปอยู่เหรอ
ก็รอวันพฤหัสกันดิ เดี๋ยววันพฤหัส
วันพฤหัสปล่อย teaser ปะ
วันพฤหัสก็ teaser EP ทิปไง
ปล่อย teaser EP ทิปเหรอ
teaser EP ทิป
เป็น EP 2หรือว่าใช่ปะ
ไม่ EP ทิป2
อ๋อ EP ทิป2แล้ววันเสาร์อะ End of Love EP ทิป2เหรอ
EP ทิป2ใช่ ปั่นนะ
เธอจะเห็นติดเทรนด์อันดับ1เหรอ
ไม่ใช่เลยนะมันสิวขึ้นแล้วมันปวดหูอ่ะ
เธอจะเห็นติดเทรนด์อันดับ1เหรอ
อันนี้ก็ต้องลุ้นนะว่าจะติดไหม แค่นั้นเองนะครับ
เฮ้ย อ่ะ ซีรีส์เต็มต้องมาแล้วปะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ยังไง ไปเรื่อยฉันอะไปเรื่อย เอาจริงแบบอยากให้แบบ ออกอีเวนต์หรืออะไรได้แล้วเนาะอยากเจอทุกคนเหมือนกัน เจอแต่แบบในโลกออนไลน์จริงถ้ามูออกอีเวนต์แล้วก็จะแบบ พยายามจะไลน์น้อยลงเพราะได้เจอทุกคนไงแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เจอไงเราก็แบบไปเรื่อยอยู่ จริงต้องวอนผู้จัดนะ วอนผู้จัดซีรีส์เต็มต้องมาแล้วปะ <laughs> ที่มันเป็นใคร ทศกัณฐ์กับพี่เหนือคืนดีกันยังคะอ่ะ ฉันน่ะคือฉันน่ะไปทวิตไปเรื่อย จะตามไปทุกงานเลยค่ะเนาะคิดถึงทุกคนจริงๆ
ก็รอดู EP ทิป3อ่ะ
เฮ้ย
เห็นว่าจะอยู่ในช่วง EP ทิป3
หรอเธอรู้ใช่ไหม
ใช่ช่วงทศกัณฐ์กับพี่เหนือใช่ปะล่ะ EP ทิป3ไงทุกคน
อ่ะ spoil หน่อย อืม
ถัดสัปดาห์หน้าจะเป็นอีกเวนึง รอก่อน
มันจะไปเรื่อยๆใช่ไหม
นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ
ไปช้าๆไปช้าๆมาเบเบ้ ไม่ต้องรีบต้องร้อนแล้วช้ามาเลยเด้ กราบผู้จัดค่ะวอนผู้จัดทั่วสากลโลก พี่พร้อมใช่พี่พร้อมน่าจะนอนในห้องน้ำแล้ว เอาจริงว่าค่าไฟฉันน่าจะเอ้ยค่าน้ำอ่ะ ค่าน้ำก็คือแบบ หมื่นกว่าบาทแล้วตอนเนี้ยลูกบาทเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยนะ แบบ ของน้ำอ่ะ <laughs> เออวันนี้คนดูกันเยอะจัง 21,000
เขาบอกว่าเขาจะต้องไปโรงเรียนดังนั้น
เออจริงๆทุกคนนะเปิดเทอมแล้วนี่นาอ่ะอวยพรด้วยเขาเปิดเทอมกันแล้ว
ก็ตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นเด็กดีนะครับสอบได้เกรดดีๆก็ ยินดีด้วยฮะแต่ว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่สำคัญหรอกครับ
อืม
อยู่เป็นก็พอ
อืม
แค่นั้นแหละ
อืมอ่ะพี่วอเด็กๆเริ่มเปิดเทอมแล้วอวยพรหน่อย
ก็สู้ๆนะครับ ขอให้ ขอให้สู้ๆ
เกรดล่ะอ่านหนังสืออะไรยังไง
ก็ตั้งใจเรียนไว้ก่อนนะครับ ก็อยากให้ นั่นแหละ ตั้งใจเรียนครับ
อ่ะ ทุกคนคือถ้าสมมติว่าทุกคนได้ฟังอันนี้จากพี่วอก็คือแบบน่าจะได้เกรดดีๆแหละ
ใช่ใช่แน่นอน
ทุกคนอย่าลืมนะ ซอฟโยเฮ เดือนหน้าทุกคนต้องได้เห็น บอกเลย อวยพรพี่ๆอ่ะอวยพรคนทำงานด้วย คนไหนที่ทำงาน
ก็ สู้ๆครับขอให้ไม่เหนื่อยครับแล้วก็ กินอิ่มนอนหลับครับขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานครับผม
อ่ะอวยพรพี่ๆที่ทำงานหน่อย
ก็ตั้งใจทำงานเช่นกันครับ นั่นแหละ ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวยากหมากแพงนะครับ ก็ นั่นแหละตั้งใจทำงานมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับก็ถ้าสมมติมีอะไรใหม่ๆก็ลองทำดูกันก็ได้นะเพื่อเป็นการเติบโตในอนาคต
reference ใหม่อ่ะ
ใช่เป็นเวใหม่สู้ๆครับ
ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่ เข้ามาดูเราด้วย คิดถึงทุกคนมากๆ แต่อย่าลืม ซอฟโยเฮของเด็กๆด้วยนะ ฉันเห็นพวกเขาตั้งใจทำกันแบบสุดๆมาก สุดๆมาก มีคนแบบ <laughs> เวอร์วอลบอกว่าไม่เหนื่อยครับ10 รอบชนก็ไม่ตาย <laughs> หนูอาบน้ำแล้วต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปดูด้วย เฮ้ย สุดยอดมาก สุดปังไม่ไหวแล้ว มาแล้ว คุณอนาเธอร์บอย คุณอนาเธอร์บอยมาโผล่หน้านิดนึงหน่อย เขาถามหาว่าคุณจมน้ำหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณจมน้ำกัน
อ๋อพอดีผมเล่นเป็ดน้อยเป็ดยางอยู่พอดีพี่อ่านซื้อมา
เป็ดยางในห้องน้ำเหรอ
ใช่เป็นเป็ดยางน้อย
เป็ดยางเนาะ
มียืนเล่นเป็ดยาง
ตลกอะเป็ดยาง อ่ะ อีกรอบหนึ่ง Sop Yo Hey <laughs> I want to so far away ของทั้งสามของสามคนฮะหยิ่นวอร์พร้อม เร็วๆนี้เดือนหน้าน่าจะได้เห็นกันแล้วทุกคน
So you here wanna flow far away.
เห็นไหมคุณพร้อมเขาบอกแล้ว บ๊ายบายนะครับ ฝันดีทุกคน